สวัสดีค่ะคุณก็มากับ Vlog Concert Bruno Mars Live in Bangkok นะคะ คือเป็นคอนเสิร์ตที่มีเรื่องราวเยอะมาก คือรถติดมาก เราไปถึงคือหกโมงกว่าๆแล้ว เราก็เลยรีบไปต่อแถวซื้อเสื้อนะคะ แล้วก็มาถ่ายรูปตรงหน้าป้ายราชมัง นี่ก็เป็น outfit ของเรานะคะ อยากเป็น feel แบบย้อนยุคแบบ Silk Sonic อะไรประมาณนี้ คือตอนแรกเราก็ถ่ายด้วยกล้องสดนะ แต่ว่าคือแสงมันใกล้จะหมดแล้ว เราก็เลยเปลี่ยนไปใช้แอปกล้องฟิล์ม ซึ่งแบบคิดถูกมากๆ ในจังหวะเร่งรีบ แล้วก็ได้รูปสวยมาเต็มไปหมดเลย ตอนนี้คือประกาศเรียกเข้าคอนแล้วนะคะ คือด้วยความที่ไปเวลาแบบเป๊ะมากๆนะคะ ไม่รู้ว่าต้องมาเสียเวลาตรงนี้ก็เลยแบบ เราไปไม่ทันเพลง ทรี ดี คุณเราแบบโคตรโมโหแล้วคือน้อยมากดูได้ดิ ก็เป็นบทเรียนนะคะ ว่าเราต้องเผื่อเวลาให้เยอะกว่านี้นะ เราต้องเข้ามาได้ก็ปรับ mood เลยนะ คือเราตื่นเต้นมาก เพราะเป็นการลงหลุมในราชมังครั้งแรก บวกกับได้เจอป๋าบรูโน่ครั้งแรกด้วยนะคะ คือเราเป็นแฟนเพลงของ Bruno Mars มานานมากๆแล้วค่ะ ตั้งแต่เด็กละ คือทั้งร้องทั้งเต้นคือใช้เพลงป๋าแกมาโดยตลอดเลย ว้ายพีชี่มาก นี่คือแปดปีที่แล้วนะคะ เรายังไม่ได้เริ่มเรียนเต้นเลยคือเต้นอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง goal ของเราที่เราอยากมาดูคอนเสิร์ตศิลปินที่เรารักอีกคนนึงนะคะ แล้วก็อยากเต้นในคอนเสิร์ตเขามากๆ เพราะฉะนั้นเราซ้อมมาแล้ว แกะมาแล้ว แต่ประเด็นคือคนเยอะมาก คุณหลังกล้องคือคนเป็นหมื่นอะอันนี้ไม่ได้เวอร์นะ คนเยอะจริงๆ แล้วเราแบบโอเคไม่เป็นไร เหมือนไม่มีคนเห็นแล้วหรอก อ่ะ เอานะ มันคงไม่ชัดขนาดนั้น <coughs> เอิ่ม คือ <laughs> คุณนะ ชัดมาก อ่ะ มาต่อนะคะ พอม่านแดงลงมา คุณคือใจเราจะหลุดออกจากอก คือตื่นเต้นมาก คุณคือเราจะบอกว่าตอนเปิดตัวคือมันดีมากเลยอะ แล้วคือเพลงแรกก็มีพลุแล้วคือแบบเราว้าวมาก คือนี่แหละคือศิลปินแบบระดับโลกอะ แล้วเราแบบมีความสุขมากๆเลยอะ แน่นอนค่ะว่า เบะปากร้องไห้ตั้งแต่เพลงแรก คุณเราร้องไห้ตอนเพลง ทเวนตี้โฟร์ เค อะ คือมันเป็น feel แบบมันตื้นตันที่เราพาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย ตอนนี้ยังเสียงสั่นอยู่เลยอะ คือมันดีมากๆเลยค่ะที่เราแบบเติบโตใช้ชีวิตทำงานหาเงินแล้วก็ มาดูคอนเสิร์ตศิลปินที่เรารักนะคะ การเติบโตมันยากลำบากอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าอย่างน้อยๆเราก็สามารถที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้คุณทุกคนเลยนะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ Love yourself be happy นะคะ แล้วก็ let's go to next concert ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกคอมเมนต์เลย เราอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ แล้วก็เจอกันคอนเสิร์ตหน้าค่ะ บ๊ายบาย